ริจิจังมาเลย แดดกำลังออกแล้ว ริจิ ริจิ มาแล้ว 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 <laughs> หนูริจิจัง ริจิจัง สวัสดีค่ะ พบกับ Hwandee channel นะคะ วันนี้พาหนูริจเลาะทุ่งค่ะ สภาพขอบสระ ทางทิศตะวันออก เดี๋ยวนี้ตะเว็นกำลังสิขึ้นพ้นหัวภูหมูเฮาแล้วค่ะ ตะวันขึ้นแล้ว ปีนี้หลานชายมาเฮ็ดนาค่ะ ใครก็เฮาถิ่มว่างไว้ซื่อๆ แนวเขามีรถไถ หลานก็มาปรับไปเป็น เฮ็ดเป็นคันแทให้ ปีนี้เขาเบิ่งแล้วสภาพ หม่องใดโนนหม่องใดค้อย เขาก็ว่าสิได้ปรับคันแทใหม่ ก็เฮ็ดไป แล้วแต่เขา เจ้าของนอนเฝ้าดินอยู่ซื่อเนาะ บ่ทำประโยชน์ ลูกหลานมาเฮ็ด เขามาเฮ็ดประโยชน์ใส่ก็ดีคือกัน ริจิจังมาเลย แนวอยากที่สุดก็คือบักหอยจูบค่ะ คืออยากอ่อมหอย มันสิเป็นตามีบ่บักหอยจูบ แต่ว่าเฮาก็เคยซื้อมาปล่อยไว้อยู่เด้ โอ้ย มีแต่ลูกบักหอยเชอรี่ หอยเชอรี่เยอะ เยอะจังเลย เต็มอยู่บ่นี่ มีแต่หอยเชอรี่ เชอรี่ เชอรี่ บรรยากาศช่วงเช้าๆ แดดอ่อนๆ เพิ่งจะโผล่พ้นหัวหมู่ภูขึ้นมา ของเฮาอยู่จุดนี้เฮากะอยู่กับน้ำค่ะ อยู่กับหนองน้ำ อุ้ย พุ้นน่ะ นก นก จับบ่ทัน เลาะไปตามประสา เลาะไปตามประสาคนไม่มีงานทำ ประสาคนอึดเวียก ลิจีจัง <laughs> หนูลิจีนี่ดีอีหลีเด้อ เป็นสัตว์แสนรู้ ตอนนี้พาหนูริจเลาะ พาหนูริจเลาะ คนกะไข่ หมากะไข่ <laughs> อีหล่ะ เป็นได เป็นตามีกุ้งบ่นอ น้ำกะบ่อนยุบยิบยุบยิบยุบยิบ เดี๋ยวนี้บักกอกกำลังสุกค่ะ บักกอกต้นนั้นต้นนี้กำลังสุก กินก้อยกุ้งก็สิแซ่บอยู่เด้เนาะ อยากนั่นอยากนี่หากินก็บ่เป็น ไป ไปอีหล่ะ อีแม่พาเดินต่อลูก ริจิมาเลย น้ำมื้อนี้ทรงหลายกว่าเก่าแน่หน่อยหนึ่ง น้ำสิค่อยๆ ค่อยๆ ตึงขึ้นมาค่ะ มา ไปต่อเลยเราไปต่อ ริจิ หญ้าเยอะจังเลย ตอนนี้สาเฮาหนึ่งลูกสองลูกนั่นก็ปลอดภัยจากน้ำเขื่อนค่ะ น้ำเขื่อนที่มันตึงมันยึงขึ้นมานี่ แต่ว่าสาลูกนี่ สาลูกนี่มันเป็นน้ำล้นเข้ามา อันนี้น้ำล้นเข้ามาค่ะ ล้นเข้ามาโอกาสที่ปลาในสาเฮามันสินอกน้ำก็สิมีโอกาสอยู่ เพราะว่า อุ้ย นก ตีกันก็เป็นเนาะ <laughs> อีกา ตอนนี้น้ำอยู่เขื่อน น้ำที่อยู่ข้างนอกนะ ทรงสิเริ่มสิมีกลิ่นแน่แล้วล่ะ เพราะว่ามันแช่น้ำเนาะ หญ้าแช่น้ำ จักหญ้าจักต้นเขาเขาเจ้า เริ่มสิมีกลิ่นเน่าๆ แล้วค่ะ มื้อนี้สาเฮาลูกนี่ มันเป็นปลาตะเพียน เฮาได้มาให้อาหารเขานี่ มันสิเป็นปลาตะเพียนค่ะจุดนี้ อะไรอยู่ในนี้ อะไรอยู่ในนี้ มดปลาถืกเบ็ดดิ อะไรอยู่ในนี้ คือดิ้นแฮงแท้ อีหล่า หนูฤทธิ์ หนูฤทธิ์มาเบิ่งจุดนี้ดู มีหยังคือดิ้นแฮงแท้หม่องนี้ เห็นบ่ เห็นหยังบ่ ก็โอกาสที่ปลาเฮาสินอกน้ำ ก็มีเปอร์เซ็นต์ 50-50 ต้องได้เที่ยวมาย่างเลาะเบิ่งค่ะ ไป หนูฤทธิ์ ริจิ ริจิจัง อยากได้เส้นทางรอบสาค่ะ ยังให้พ่อบ้านปรับเฮ็ดให้อยู่เส้นทางรอบสาเฮานี่ พอเฮาได้เดินเลาะ มา หนูฤทธิ์มา ริจิจัง ริจิจังก็มากับคุณแม่ตลอดเลย มาอีหล่ามาลูก ตัวนี้ตัดได้ก็ดีอยู่ค่ะ เหลือส่วนที่เฮาสิไปข้างหน้านี่ ยังบ่ทันมีฮอยตัดเลย เฮาต้องได้บูไป <laughs> มา นี่ละ มาพาอีแม่บูหม่องนี้ดู ลิจิ มาเลย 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 หนาเลยค่ะ เป็นแพหนาเลย มา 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 มาได้บ่ อุ้ย หม่องนี้น้ำสอดกันเลยตัวนี้ ตรงนี้น้ำเลยค่ะ น้ำเลย น้ำล้นจากสา จากสาลูกนี้ น้ำจากสาลูกนี้เลยมาหา มันแย่มาใส่กันเลยตัวนี้ เดี๋ยว เบิ่งหนูลิจิเขา ลิจินี่เป็นลักษณะหมาพันธุ์เลยเนาะ แม่เขาอยู่โรงพัก โรงพักก็อยู่ตรงหัวหมูภูนี่แหละ หัวหมูภู หัวหมูภูเก่านี่ค่ะ โอกาสพ่อเขาน่าสิเป็น คิดว่านะ คิดว่าน่าสิเป็นหมาจิ้งจอก ที่อยู่เทิงภูไหมคะ เนี่ย หนูริดเนี่ย อันนี้คือจะแม่นเชือกที่เขาเจ้ามาตัดหญ้า สาลูกนี้บ่มีน้ำอื่นเข้า แต่สาอีกสามลูกนั่น มีน้ำทางอื่นเข้ามา อีหล่าพ้อหยังลูก ลิจิ ริจจิจังนี่เป็นหมาพรานอีหลีเด้ เขาสิไวต่อ ไวต่อประเภทไอ้ตัวยาวๆ ไหมคะ <laughs> เขาสิเป็นหมาที่สู้กันกับงู ตัวนี้ หมาหลายๆ ตัวอยู่นำกันนี่ก็สิมีแกนี่ล่ะ เห็นงูบ่ได้เด้อค่ะ คือกลิ่นงูบ่ได้ แกสิเป็นตัวที่สู้ไว้ เอาจนงูอยู่ไหมค่ะ <laughs> หนูริจก็เลยคิดว่า พ่อของแกน่าสิเป็นหมาจิ้งจอกที่มาจากภูนะ เป็นลักษณะหมาพราน อยู่กับหนูริจแล้วมีความสุขค่ะ ริจจิจัง แล้วเฮาก็สิรู้สึกว่าเฮาปลอดภัย ถ้าหนูริจอยู่นำ แต่หมาตัวอื่นนั่นบ่เป็นตาซาด <laughs> นอนเบิ่งอยู่นั่นล่ะ ถ้าแม่นงูเข้ามาก็นอนเบิ่งเซย สระลูกนี้ น้ำก็สิล้นเข้ามาจากไฮ่นาจุดนั้นค่ะ น้ำเข้า ตัวนี้ก็มีปลาตะเพียนกับปลานิลค่ะนี่ ที่อยู่นี่ แล้วปีที่แล้วก็มีปลาค่อเข้ามา ปลาค่อตัวบักใหญ่ เข้ามาสองตัว ที่มาอยู่นี่ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาเลาะรอบขอบสระ ถึงจุดพอดีค่ะ แล้วก็ไว้พบกันใหม่ค่ะ ในมื้อหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ